ควบลูก เจ้าบ้านแวร์เดอร์ เบรเมนผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีเลย โดยเฉพาะกับเกมในลีกที่ สิบเอ็ด เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียว และเป็นการแพ้ไปถึง เก้า เกมด้วยกัน อาการก็ถือว่าค่อนข้างดูโคม่าอยู่พอสมควรเลย ขณะที่ทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นผลงานโดยรวมในช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับเกมในลีก สิบ เกมหลังสุด พวกเขานั้นเก็บชัยมาได้ถึง เจ็ด เกมด้วยกัน และเกมนี้เลเวอร์คูเซ่นเองนั้น พวกเขาจะต้องบุกมาเจอทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ก็มองว่าไม่น่าจะดูเป็นงานที่ยากเท่าไหร่นักด้วย เพราะทางด้านทีมเจ้าบ้านเองนั้น ถ้าเทียบกันดูในเรื่องของฟอร์มและศักยภาพของทีม รวมไปถึงในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นที่ค่อนข้างดูดีกว่าเยอะในทุกๆมุมทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นจะบุกมาและลุ้นเบียดเอาสามแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้ควรเลือกเชียร์เลเวอร์คูเซ่นจะเหมาะสมกว่า ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยห้างยาเลเวอร์คูเซ่นสกอร์ที่คาดเลเวอร์คูเซ่นบุกมาเชือดแวร์เดอร์เบรเมน ศูนย์หนึ่ง และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน